สวัสดีครับ ผมเจมส์ ผมเรียนสาขาวรรณกรรมครับ สงสัยไหมครับว่าผมมานั่งพิมพ์อะไร ผมอยากเป็นนักเขียนยังไงครับ ทำไมถึงผมใช้พิมพ์ดีดเหรอ ก็เพราะว่าผมใช้มาตั้งแต่เด็กแล้วไงครับ ส่วนเนี้ยไอโอเพื่อนผม ชีวิตประจำวันของมันก็เป็นอย่างนี้แหละครับ
ขอโทษนะครับ ห้องน้ำไปทางไหนครับ
ทางนี้ค่ะ
แล้วมีทางไหนไหมครับที่ผมจะได้เบอร์คุณ
ขอโทษนะคะไม่ทราบว่า
ครับ ชีวิตของผมเหรอ ก็เรื่อยๆครับ
ผมมีอะไรก็ว่ามา
คือผมอยากให้ดูเรื่องนี้นะ
เรื่องอะไรของคุณอ่ะ
อ่านก่อนสิครับ
ไม่เอาจะแดกข้าว
นะครับ
ไม่เอา ไป
ทำเหี้ยอะไรเนี่ยโลกร้อน เออ พูดว่าจะเอาโลกมันร้อนมึงไม่เข้าใจเลย
เฮ้ยทำงานอ่ะ
โอ้ยไอ้พวกบ้าที่ชนแล้วหนีทำไมวะ โอ้ยแม่งรีบไปไหนวะ โอ้ย ค่ะจ้า มีอะไรหนังสือมาให้ละ ขอบใจนะ ไปซื้อด้วยพอไหม มันเรื่อง โอ้ โหไอ้พวกเมื่อกี้แน่เลย มันวิ่งชนฉันอ่ะ งั้นเดี๋ยวฉันไปทิ้งเอง ฉันเก็บไว้ เก็บไว้เหรอ งั้นเดี๋ยวฉันโทรหาเอง
หลังจากที่ฉันได้อ่านไดอารี่ของเขา แค่ไดอารี่เล่มเดียว มันก็ทำให้ฉันรู้สึกว่าเขาก็มีค่ามากมาย จนทำให้ฉันตัดสินใจทำบางสิ่งเพื่อเปลี่ยนชีวิตเขาและฉัน
เฮ้ย ใครทำเนี่ย
เขาเอง
เธอเข้ามาได้ไงเนี่ย
เราไม่ได้เข้ามา ฉันออกมาจากในเนี่ยของนาย
เช้าวันใหม่เบลได้ทำอาหารให้แฟนของเธอกินพร้อมกับยิ้มหวานให้ แฟนของเธอวิ่งขึ้นไปบนบ้านแล้วเธอเคาะประตูพร้อมกับบอกว่า
สายแล้วไม่ไปเรียนเหรอ
ให้กูเข้าไปก่อนเดี๋ยวกูเล่าให้ฟังเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้มึงช่วยกูด้วยมึงช่วยกูด้วยนะ
ไอ้ของมึงอะ
คือว่าเมื่อวานกูนั่งพิมพ์ดีอยู่เว้ยแล้วคราวเนี้ย มึงเชื่อกูไหม
เชื่อ เชื่อมึงเพิ่งตื่นใช่ไหมเนี่ย
กูไม่ได้ตื่น มึงเชื่อกู
พอละพอแล้วเอาว่ากูเชื่อมึงนะไปแต่กูไปส่ง
มันอยู่ข้างนอก
ไม่มีใครหรอกนี่ห้องกูกูเชื่อออกไป ขอมาคืนได้ครับ มึงทำอะไรเนี่ย
กูจะพิสูจน์
พิสูจน์เรื่องของมึง
เถอะนะ
อะไรไปเที่ยวกันเถอะไปเที่ยวไหน
ไปเที่ยวกันเถอะ
อย่างไรวะ
เร็วๆนะเขาอาบน้ำเสร็จแล้ว
ไม่ใช่ มันไม่ใช่ มันไม่จริงไอโอ ไอโอ ไอโอ ไอโอ
เป็นคนคนหนึ่งที่ชีวิตไม่มีใคร จะทำยังไงเมื่อข้างในฉันว่างเปล่า จะมีอะไรเปลี่ยนจิตใจที่เคยแสนเศร้า ให้ดีกว่าเดิม จนมาวันหนึ่งตั้งแต่ฉันได้พบเธอ จะเจออะไรก็ยังยิ้มได้เรื่อยไป คงมีอะไรเปลี่ยนจิตใจให้มองโลกสดใส เธอเปลี่ยนฉันด้วยความรักที่ล้น ใจ ทุกวันไม่เหมือนเก่า เธอเปลี่ยนฉันให้วันนี้ชีวิตไม่ต้องเงียบเหงา อีกต่อไป เพราะเธอ จะทำให้โลกเปลี่ยนไป แค่เพียงมีเธอโลกวันนี้ก็งดงาม อะไรเดิมๆเปลี่ยนกลับกลายเหมือนเดิมไป
นี่ครับดูอย่างนี้
ผมอ่านครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะ
ครับผม
คุณเขียนได้ไง ซึ้งมากเลย
ก็ผู้หญิงคนหนึ่งครับ
แม้ในความเป็นจริงฉันจะมีตัวตน แต่สำหรับเขา ฉันก็เป็นเพียงตัวละครตัวหนึ่ง ในวันที่เขาประสบความสำเร็จ มันก็คือวันที่ฉันต้องจากเขาไป แม้ว่าในใจฉันจะอยากอยู่กับเขา ไปอีกนาน
นับตั้งแต่วันนั้นผมก็ไม่รู้ว่าเธอหายไปไหน แต่ผมก็ยังอยากได้เธอกลับคืนมาในสักวัน
เธอเปลี่ยนฉันให้วันนี้ชีวิตไม่ต้องเงียบเหงา อีกต่อไป เพราะเธอ จะทำให้โลกเปลี่ยนไปด้วยความรักที่ล้นใจ ทุกวันไม่เหมือนเก่า เธอเปลี่ยนฉันให้วันนี้ชีวิตไม่ต้องเงียบเหงา อีกต่อไป เพราะเธอ จะทำให้โลกเปลี่ยนไป เพราะเธอ จะทำให้โลกเปลี่ยน ไป เพราะเธอ เธอทำให้โลกเปลี่ยนไป